อย่าจับดั้งนะ อย่าให้โดนแว่นนะ เอ๋เจ็บดั้ง เอาขึ้นไหม เร็วๆ ไปแล้วนะ
ขึ้นหน้าไม่ได้
เดินดี
ๆ หัวจะโดนไม้ไหมเนี่ย
เอามือขึ้นมาอีก เออ อย่างนั้นแหละ มันเจ็บ
จะโดน จะโดน
ไม่หล่นหรอก ไม้อยู่ไหนวะ เดี๋ยวดีๆ ดิ ปวดขี้ก็ไม่ได้ขี้ ไหนอะ ไปไหนอะ ฮะ หนูเอาหัวขึ้นไปดิ
ขึ้นผิดทาง
ฮะ
น้าขึ้นผิดทาง
เจ็บ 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 เอ๋บอกว่าเอาแว่นขึ้นไป ไหนอะ ไหนอะนะ ดูสภาพนะเอ๋เลย หัวไม่ได้เรื่องไง เฮ้ย เอา จับนี่ จับนี่ ถ่ายรูป ถ่ายรูป ทำหน้าสะใจก่อน